หลายๆท่านคงได้มีโอกาสไปเดินในตลาดสดนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารทะเลเต็มไปหมดเลย กุ้งหอยปูปลานะครับ โดยเฉพาะยิ่งปูสดๆนะครับ เมื่อเราเอาไปนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับ น่ากินมากเลย แต่มันมีปูชนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ทันได้นึ่งเลย สีมันก็เป็นแบบนี้แล้ว เราเรียกว่าปูจั๊กจั่นนะครับ โดยธรรมชาติของมันแล้วมันเป็นปูที่อยู่ในทะเลลึกเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกัน วันนี้ผมเลยลองซื้อมา แล้วก็ได้มีโอกาสเอามานึ่ง สังเกตนะครับ สีแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ลองมาชิมกันดีกว่า
ปูจั๊กจั่น ดูด้านล่างมันนะครับ ก็ประหลาด มีหางด้วยนี่ จะเป็นกั้งก็ไม่ใช่ จะเป็น ตัวอะไรแปลกๆจัง สีของมันก่อนจะนึ่งนะครับ ก็เป็นสีส้มๆอยู่แล้วนะครับ แต่พอนึ่งเสร็จก็ยิ่งส้มมากเลย สีส้มเลย มาเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง นี่เลยครับ นี่ ปูจั๊กจั่นกินครั้งแรกในชีวิตนะครับ แปลกดีนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆ สดๆเลย ตัวมันสีแดงผมก็นึกว่าเขาไปต้มมาเรียบร้อยแล้ว แต่พอ มาดูมันไม่ใช่นะ ยังไม่สุกดี พอไปนึ่งอีกทีนึงก็สีแดงเข้มเลยนะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่ากินยังไง หางมันแปลกๆไหมเหมือนกั้งเลยนะ เหมือนกั้งเลยเนี่ย ขาเขอนี่มันน่าจะมีไม่เยอะนะครับ เนื้อ ลองดู โอ้โห ไม่ง่ายนะครับ ช้อนมา มีปัญหาแล้ว กบกบกบ โอ้โห โอ้โห นี่คือเนื้อมันนี่ ได้มานี่เนื้อก็แกะเหมือนปูเลยทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดีกว่า
และตัวนี้ก็มีมันปูด้วยนะครับ โอ้โห เข้มข้นเลย อุดมด้วยคอเลสเตอรอลเลย
มีเนื้อส่วนเนื้อด้วย มีปู เดี๋ยวก็รู้จะเป็นยังไงนะครับ ปูจั๊กจั่นเป็นปูหากินยากอยู่เหมือนกันนะครับ จะมีแค่โซน ไม่กี่จังหวัดเท่านั้นนะ มาชิมกันดีกว่านี้ ขอชิมเนื้อหน่อยนะ อร่อยจังอ่ะ เฮ้ยหวานด้วยอ่ะ เนื้อหวานมากเลย
ผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง
อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก
หรือจะกด Subscribe กดติดตามในช่อง
ยอดเลยอ่ะอร่อยอร่อย
YouTube ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ